สื่อข่าวรายงานว่า ได้รับแจ้งจากงานประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์กรมหาชน หรือนาริตกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเช้ามืด จะเกิดปรากฏการณ์ดวงจันทร์บังดาวเสาร์ตั้งแต่เวลาประมาณ สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีทั้งนี้ตามเวลากรุงเทพมหานคร หากมองจากโลกดาวเสาร์จะค่อยๆลับหายไปหลังดวงจันทร์และกลับมาปรากฏอีกครั้งหากฟ้าใสไร้เมฆฝน สังเกตเห็นด้วยตาเปล่าทั่วไทยหรือสามารถรับชมถ่ายทอดสดปรากฏการณ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นาริต สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวัน ยี่สิบห้า เป็นต้นไป มานิสนปุลรายงาน